กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เราก็สิมาล้างเห็ดอีกเนาะ
เด้น่ะใครสิไปเอามึงใครไปเอา
สบายดีพี่น้องมาล้างเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดธรรมชาติมีหลายอย่างเห็ดกันเนาะ อันนี้คือเห็ดละโงกเหลือง แม่นอันนี้เห็ดละโงกเหลือง ที่แท้ดอนกับบริใหญ่พี่น้องเอ้ย ดอนกับบริกว้าง คือพ้นสิตกอย่างไรพี่น้องเอ้ยครึ้มครึ้ม ครึ้มคือพ้นสิตกในมื้อนี้กันเนาะ
ว่าเขาบ่ลายงมบ่เขาเมื่อคืนนี่เด้อ เจ้าก็กิน
เป็นบ่อันนั้นย่อยเป็น
นะอันนั้นก็ไปหันแล้วบอกอันนั้นนะให้บักเป็ดเอาจมกระชอบเขาให้ลูกผู้ชี้ให้แน่ชอบเนื่องเลยสิ เป็ดมันชี้ให้จีดอกไม่หันนะ
เป็ดกะซีเป็นบ่
บ่ลูกผู้ชี้
โอ้ เฮ็ดนี่เฮ็ดดินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดินแล้วก็สิอันนี้จักแม่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหน้ามองบ่
เฮ็ดหน้ามอง
โอ้
เฮ็ดลังแหละ ลังแหละอันเคี้ยวลังเคี้ยว
หอมนี่คือกินเฮ็ดไข่เลยนะยาย
มันปิ้งก็แซ่บแล้ว
อือนั่นแหละปิ้งกันเนาะ
ปิ้ง
จีป่นเอา
ดอกแข็งปิ้งเนาะ
แม่นความเจ้า น้องคำสิจีป่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
จี้ต่ำก็แซ่บ
แม่น ตำป่นเนาะ
จี้ต่ำเนี่ยเพราะว่าบักเกินหาบักเกินไปหาเฮ็ดเนาะ
อ่า
เอามันไปลอยหนึงหาเฮ็ดมาให้กูกินบักอัน
<laughs> เพิ่นเอามาว่านเลยนะ อันนี้คือเฮ็ดอันนางัว เฮ็ดนางัวดอกเหลืองๆ เฮ็ดกะไรอย่างไรแนว ฝนสิตกบ่มื้อนี้เนาะ ตกมาสองสามเม็ดบางใดนี่ฟังมานี่ใครแต่เอาไอคิวมาหอดเลย อยู่เฮือนบ่มีไผพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยออกมานาเนาะ หลายคนนี่คือสิม่วนอยู่ ออกมาไฮ่มานา อยู่เฮือนสองคนกับไอคิวก็บ่ม่วนเลย ยังบ่ทันละเมือพี่น้องเอ้ย ว่าสิเมือบ้านป่าอีกทันละเมือ หว่านข้าวมื้อนี้คือสิแล้วไปจักเลยแนวใดเนาะ บ่แล้วก็น้อยพี่น้อง ก็บ่หลายมื้อดอก อีกสองมื้อคือสิแล้ว เพิ่นว่าสิมาแต่เช้าเนาะ คนไถนาหั้นน่ะ ก็ยังบ่เห็นอยู่ ยังบ่เห็นเพิ่นมาอยู่ เห็ดไข่พี่น้อง อันนี้กะหอมหอม ขอโทษขออนุญาตเด้อ น้องคำนั่งนั่นนี่กะ นั่งตั้ง โอ้ คิดว่าเสียงฝนมา คิดว่าเสียงฝนมา ป้า พี่น้อง ย่าเพิ่นเฮ็ดปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่เนาะ เพิ่นไปตึกเอาในไฮ่นาพุ้น ป้า โตบักใหญ่หนึ่งยาย โพดโพมึงได้พุ้น เออ โตใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ปลาค่อใหญ่มึงดู ยังใหม่ๆ ในไฮ่นาที่ปู่เพิ่นแช่น้ำเลยพี่น้องเอ้ย
ต้มยำกินพี่น้อง
แม่น มันลื่นเนาะย่า
แม่น ลื่น อันยาก
มันมื่น
ย่านมันลื่นใส่มือตัวเอง โอ้ย
<laughs>
บ่ถนัดเด้
มันมื่น
จังได๋ มื่นเลือด
จะบ่ล้างเซาๆ น้ำเมือกมันออกก่อน มาก็หลับ ไอคิวก็มาคู่มื้อ หลับคู่มื้อได้ ถืกลมแล้วหลับโลด มันลื่นเนาะ ตัวบ้าใหญ่ๆ หนึ่งปลากันมึงดู
เนี่ย
พี่น้อง
กระเพาะมันเด้
มาตัวใหญ่ เอาลูกละ ปุ้ย ใส่ปลานะ โพดโพ ใส่ยาวมาเลย
สบายดีพี่น้อง <laughs> คั่วปลา
แม่น ทางนี้ก็ล้างเห็ด ไปทางนั้นก็กวาดนั่น
แกงเห็ดอีกแล้วมื้อนี้
แม่น กินแต่เห็ดแหละบ้านนอกบ้านนาเฮา ให้ใส่เป็นน่ะเสื้อเห็ดซะ
เฮ็ดหยังวะ เฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่ สิไปหาอีกกับหญ้ามาไว้จี่ป่นเนาะหญ้าเนาะ
แม่น
ไปเลาะอีก หาไข่ได้เห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่โคกยี่ลิ
แม่น สิไปหาเลาะอยู่กับเพิ่นพี่น้องเอ้ย กล้วยจิหล่อน่ะก็หลายหลาย
มันหอกบ่ทันใหญ่ปานใด
ถิ่มเนาะ อันนี้มันนี่
ถิ่มไปเลย บ่าวนี่จะนอนอยู่บ่าวนี่เด้อ ไปก็รับมาก็รับ
ได้กระดังให้ในเต็งเอาเทียมอันนั้นใส่สามก้อนนะ
ลงหน่อยเลย มะพร้าวอย่าง
เธอไอคิวกับพ่อนอน มาเลยนอนหรือบ่นี่
เบ่งองค์ลงอยู่คิวนะ
ทาน
เป็นยุงกัด
ลูกชิ้น
อย่ายุงกัดบ่
คิวนะลูกชิ้น
สวัสดีพี่น้อง
นอนเฝ้าลูกพี่น้องเอ้ย ทางนั้นเฮ็ดกิน ทางนี้นอนเฝ้าลูก <laughs> ฝนตกลิ้นหยิบๆ อยู่ ไอคิวได้แต่นอนอยู่ในนี่ละบัด
เกี่ยวให้เพิ่นแล้วเพิ่นเล่น นุ่งบ่พอดี มันหัก
ก็จังป้อนข้าว ไอคิวยังบ่ได้ป้อนข้าว ซ้ำมาแล้วก็หลับเลยปะลุงเอ้ย เฮ้ย ตะมาน มาสิเตือน
มันติดเลย
มากล้วย ไปจักกินมากล้วยมาสั่ง
อยู่คุกเขาบ่นุ่งดอก ก็ไปหาแจกคน
พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเนาะ จี่เห็ดพี่น้องเอ้ย ปิ้งเห็ดเนาะ แล้วก็แกงเห็ด แกงเห็ดทั้งนั้น อันนั้นคือผักขะแยงน้องคำเก็บมาตั้งแต่มื้อนั้น เดี๋ยวสิลงไปเก็บอีกผักขะแยงกะ
ว่าได้เก็บลงมา เก็บมาเผื่อ มาเพิ่มอีกนิดนึง
โอ้ เดี๋ยวสิลงเก็บมาไว้อีก เดี๋ยวเราสิไถเบิด แกงเห็ดแล้วก็ปิ้งเห็ดเนาะ สิตำป่นเห็ดพี่น้องเอ้ย
อันนี้นี่ แบบเอานี่
ลมเย็นๆ ในมื้อนี้เนาะ
ฝนสิมาได้มื้อนี้
โอ้
ซิมดู
ซิมบ่
ซิมแกงเห็ดดู บ่ บ่ น้อยแท้ กระเทียมบ่ใส่บ่
ใส่หลายมันสิเผ็ด
พริกใส่ โอ้ย กระเทียมบ่มีเลย
บ่ใส่ เผ็ดปานนี้
เฮ้ย โน่
ว่าไผกับร่างกายบ่อยากอันนั้นปานใด
กระเพาะ
สุขภาพบ่ห่างไกล
คันป้าแมวน่ะบ่ได้พอดอกสมุน เอากิน
เอากับบ่พอคือกัน
แม่นแล้วเพิ่น
จางบ่
พอเพิ่นยังดี
ฮะ
แม่น จาง
เอาเกลือใส่
ขายมันเด็กโล โลขาดขาย
จีเฮ็ดหอมหอมพี่น้องเลย
มันมุนน้ำมุน
หอมขนาดเลย
ทุกจ้าเสร็จจ้า
อย่างมาไว้
เหม็นเหม็นอยู่เลย
แล้วก็สิมาเราเฮ็ดอีกแล้วจังหน่อยนี่เนาะมาไว้กินอีกตอนแรง
เฮ้ยเฮ้ยหน่อย
คิวใส่ยา เพิ่นใส่หมวกเฮงอันนั้นเฮ้ย เมื่อวานนี่ บ่ได้รุดบ่ ไม่จิ้มแขน
แน่น
อ๋อ คิวใส่โบผมบ่น่ะนะ ฮะ ใส่เพิดไว้
โอ้ยเหี่ยว
เฮ้ยเอาผ้าเสร็จปากลูกนี่ มีแต่เขา โอ้เติมปากมันเติบเติบ
กำลังป้อนเขาแล้วพี่น้อง
แม่นกำลังป้อนกันแล้ว
ป้อนเขาขี้เล็บ
อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำแซมลาพาจากเพียงไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้อง สบายดีเด้ออ้าว ขึ้นมาแล้ว ทำไมเออก็ใส่สูทแดงมาคือกันแท้วะ
มักใส่ชุดแดงนี่
ฮะ
ใส่ชุดแดง
คือแดงใช่ไหม
ว่านชุดไล่กันมันนี่ชุดแดงกัน
อืม ถูกบืนแค่แนวแค่แนวเอง ก็มักกล้วยเพิ่นได้กินนะเพิ่นหยามคือหยังนี่ คิวคิวจ้าเอ กิ๊กจ้ะ เออ เอออยากนอนอีกแล้วบ่
คิวหมูเด้อ
อยากนอนอีกแล้วบ่
สมอยลูกเอาใส่สัก